รบกวนคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยครับ
ไม่ละปาล์มไม่ได้นะ
ว่าไงน้องสาว
เฮ้ยนี่คุณน้าจะมากเกินไปแล้วนะ
ฮัลโหลค่ะพ่อ วันนี้หนูไม่ได้กลับบ้านนะ วันเกิดส้มอ่ะ หนูว่าจะนอนบ้านส้มสักคืนหนึ่ง
ลูก ยังไงก็อย่าดื่มเยอะนะลูกนะ
ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปนะครับ อ่ะปาล์ม น้ำที่ปาล์มสั่งได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะแล้วรถที่พี่เรียกไว้เขามาถึงแล้วนะจอดอยู่ข้างๆเนี่ยเราไปเลยไหม
ไปเลยก็ได้ค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ คุณนัทจะไปโรงแรมแม่โขงเดลต้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
แย่แล้ว ทำไมเป็นพ่อล่ะเนี่ย
รบกวนคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยครับ
อ๋อจริงด้วย อ้าวปาล์ม ทำไมไม่คาดเข็มขัดล่ะ อ๋ออยากให้พี่ช่วยคาดใช่ไหมล่ะ ได้เลยจ้า เดี๋ยวพี่คาดให้นะ คุณลุงเนี่ย ใจดีจริงๆเลยนะครับ ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เรียบร้อย ไปเลยครับ
พนม ใช้วิธีไหนอ่ะ จีบ ผู้หญิงสวยแบบเนี้ยมาเป็นแฟนได้อ่ะ
ผมไม่ได้เป็นคนจีบเธอหรอกครับ เธอจีบผมต่างหาก
ป๊อป หนูว่าเรากลับกันดีกว่าไหม
ทำไมล่ะปาล์มไม่ได้นะ พี่อุตส่าห์ซื้อชีสเค้กที่ปาล์มชอบเตรียมมาให้อ่ะ เห็นปาล์มบ่นว่าอยากกินตั้งนานแล้วนี่ไปด้วยกันนะ
พ่อหนุ่ม แค่ใช้เค้กก้อนเล็กๆแค่เนี้ย ก็คิดว่าจะพิชิตใจสาวได้แล้วงั้นเหรอ
คุณน้าครับ ก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรคุณน้าเนี่ยครับ
วิธีการพวกนี้สมัยฉันหนุ่มๆเนี่ยนะ ฉันใช้มาหมดละ แม้ว่าตอนนี้ ฉันน่ะ จะอายุเยอะแล้วก็ตาม แต่แค่ฉันโบกมือ ผู้หญิง ก็ตามมาแล้ว
เฮ้ยนี่คุณน้าจะมากเกินไปแล้วนะอยู่ๆจะมาอวดว่าตัวเองหล่อว่างั้นเฮ้ยบ้าปะเนี่ย
ว่าไงน้องสาว คืนนี้ กลับบ้านกับพี่ไหม
นี่คุณน้าบ้าไปแล้ววะเนี่ยขับรถไปเลยไปฮะคิดว่าตัวเองหล่อมากนะเหรอฮะ
โอเคค่ะ หนูกลับกับคุณอาก็ได้ค่ะ
ว่าไงพ่อหนุ่ม หล่อปะล่ะ คนละชั้นกันน้อง
เออ ชอบคนแก่ก็ไม่บอก แล้วจะมาหลอกให้หลงทำไมอ่ะ เออ แล้วกลับไงอะทีเนี้ย เออ